เคงกุลามากังเกกตุฟพีอันเดเรเกเจนีซึกแบรนจิวเกมาตาดดงรดเตแพนปลานนงเควเคงกุลามากังเกกตุฟพีอันเดเรเคงกงแบรนซึกแบรนจิวเกมาตาดดงแพนติปลองซังนัมออยบล็อกเมนาพีเซททีนีปลานนงเควปราวจาวเจอโฮยอโอเวเซงอเวกเลอออคเค็งเคญักกุนรีมาซึกแบรนจิวเกตาดดงรดเตปยาเปลเปียงอุปยาอากมามาปลานนงเควเลอเปลเปียงปตู จีลางเหาเมื่อบันชุขึ้นบาคขยปันเหอเตกเกียวเวสงอกเลตาสังโมอินซานเรือแข่งกงบ้านอันนี้ก็เร่งรอมปูดมาบูริตัสกีอะเคงอุนารีพังก์มเนมนิดสันาเจลาเกได้จับไฟตารถเดัแงทันจันอาปียพันเกอผพงอาปงลังเหาแกงกุนเลามากอวยกังแกงปนอบเออาแงรุเลหลวอถึงเกี่ยวอวยสงญาอกเลตาโดน อมมกริกะแบงมาสกแบรนเจลเก้แต่ยังเปิ้รอดดแบงพลังนองคิวเราอมมาคาชยองเป่งกเราอุกอดูเราพนอีจามพูนอีกตุบาดังองอินยาเรจูจูสงะเกอูจาเวสนำไอเหงอกลรอพันรอดไอโตเจ้วพนสนำอเหงอกลืพันนางมูสง่ายนกเข็มสกแบรนเจลเกปังกระเยงดาเปยยงรอดดีแบงกปัดดินสึกแบรนเจลเก เอาเมื่อกดิกับเปงเมื่อโนกเยี่ยงดังๆแตงกุลาแมกังเกเสร็จสมบูรณ์กุลาแมกังเกมาลูกก็เสด็จตกครับรับบรรทุกเลยไปลู่แดงเลยอย่างเป้าตั้งกิจลังข้าใหญ่เด็กกุลาแมกังเกตอนอีตอนเกล็อตพิคอร์คือคำสาส่วยเอาจีนมาตึงยื